ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม นี่ครับ ได้พามาชมนะครับ บรรยากาศหลังจากที่ผมได้เอางัวยืนคอกไว้แล้วครับ อันนี้เป็นงัวท้องแก่ครับ ได้เอาเขาออกมา ได้แคะได้เล็มหญ้านะครับ เป็นแปลงหญ้าแพงโกลาครับ ได้เอาลงมาแล้วครับ นี่เอามาเล็มหญ้าแพงโกลาครับ นี่เป็นงัวที่ท้องแก่ ผมผสมบีฟมาสเตอร์ไว้นะครับ เนี่ยครับ ก็ลองเบิ่งนะครับ สายพัฒนา เอามาลองเบิ่ง นี่ครับ เอามาลองเบิ่งว่า การที่ได้เอาบีฟมาสเตอร์สายเนื้อนะครับ มาผสมกับงัวบราห์มัน ถ้าเป็น F กับ F3 นะครับ นี่งัวตัวนี้ครับ ถ้ามัน TF กับ F3 นะครับ เอามาบีดลองเบิ่ง เอามาพัฒนาลองเบิ่งครับว่า ผมอยากเห็นบราห์มันผสมบีฟมาสเตอร์นะครับ เลือดสูงๆออกมา ว่าเขาสิจ่ายลูกดีบ่นะครับ สังเกตเบิ่ง สังเกตชมเบิ่งนะครับ เพราะว่าการที่พัฒนางัวนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ว่าเราจะไปทางสายสวยงาม หรือว่าจะไปทางสายเนื้อแบบนี้ครับ ก็เลยมาเอามาสมไว้ลองเบิ่งนะครับ นี่เอาเขามาแคะเล็มนะครับ นี่ก็เป็นถือว่าสิเข้า 9 เดือนนะครับ สิ้นเดือนนี่ก็สิครบ 9 เดือนครับ เพราะว่าผมได้เบิ่งใบผสมกับเดือนพฤษภาเดือนหน้าแล้วครับ นี่ครับ เดือนหน้านะครับ ก็สิคลอดนะครับ นี่ กินหญ้าดี นี่ครับ ลำตัวลำชิงเพิ่นก็ใหญ่ครับ นี่ครับ เตรียมความพร้อมนะครับ นี่ สมบีฟมาสเตอร์ไว้ครับ เอาสายเนื้อมาใส่ลองเบิ่ง มาปรับแก้นะครับ เพิ่มมัดกล้ามเนื้อนะครับ เอาอยากพัฒนาไปทางด้านสายเนื้อสายสวยงามก็ลองเบิ่งครับ ดีนะครับ การลองการศึกษาหาความรู้นะครับ ในการพัฒนางัวเนี่ยผมว่าเป็นการที่ว่าได้ความรู้มากๆเลยนะครับ กว่าสิได้งัวน้อยแต่ละตัวเนี่ยใช้เวลาโดนนะครับ เวลานานเป็นปีเลยครับ กว่าสิเห็นงัวน้อยครับ นี่ กินหญ้าก็ดี เก่งครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้มนำสู่ทุกบาทย่างเด้อพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อ แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ